จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง อยู่ก็ยายพานะจ้ะ วันนี้ยายพาพาพี่น้องเข้าป่าจ้ะพี่น้อง เข้าป่าซอยมดแดง ในป่าม่วงจ้ะพี่น้องวันนี้ หากินไม่ไกลหรอกหากินอยู่ในป่ามะม่วง วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองจ้ะพี่น้อง สิบสองมีนาจ้ะ จ้าพี่น้องค่อยเป็นรุ่นไปเที่ยวว่ายายพาหมานไม่หมานวันนี้จ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า ยอดครับยอดหมานหมานจ้าพี่น้อง มีไก่มีไก่พี่น้อง ในป่ามะม่วง เฮ้ย โอ้ไม่เคยสวยจักที ตัวสวย เออหมานหมานพี่น้อง ไปเลย
ถ่ายแล้ว โอ้ไข่ลวงพี่น้องเลยไข่ลวงเต็มเลย
มีอยู่สีล่างของพี่น้องเลย ใหม่ก็สด นักก็นัก ไม่เล่าจำศีลกับสมี
โอ้ โหพี่น้องเอ้ย โอ้ลวงไข่ตะแกรงลุๆเลยพี่น้องเอ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น
ตะแกรงกัน โอ้งาม ตะแกรงถูกไหมนะ
ถูกดอก
ถูกยังฮะ
ไปอีกพอ
โอ้ ส่งสองทีว่ะ
มันทะลุไปเมื่อไรเด้นะ อู้ยพี่เอ้ย สต็อปเลยไหม
พี่น้องเอ้ย นี่จะเป้ง อู้ยอิงต้องเคาะอีกทีนี่ เป้งมัดถักเงียวเลย
ปิ้งล้วนๆครับพี่น้องปิ้ง
ไหนจะไปสั่ง
เอา
พี่น้องเอ้ย เทใส่ฟ้าไม่ได้เป้ง โอ้ยนี่จะเป้งพี่น้อง โอ้ยต้องเคาะอีกรอบเลยนี่ ได้เองต้องรีบเก็บ มันจะได้ไปทำมันตก ไปต่อจ้ะพี่น้อง ใครหน่อยไหม
ไข่น้อย
ใครหน่อยหรือ นี่เป็นเป่งหมดแล้ว อีกก่อนอีกก่อน เออ แต่ไม่เอาเป๊ะมาอย่างนี้เอ้ยนาย
โอ้มันยุบเลยไม้สวย
โอ้
เต็มเลย
ลังเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ลังเอาทีละลัง
อืม มีแต่ไข่ครับพี่น้องเอ้ย เต็มตะแกรงเลย
ลังเดี๋ยวลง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 
กลับเนาะ
เออ
ได้แล้ว
เลิกซูมยัง
เลิกแล้ว
ขยุบขยุบขึ้น ขยุบเออมันจะได้เลิกซูม มือกล้องหัดใหม่พี่น้อง ว้ายมาใกล้ๆ ภูมิใจจริงๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ทำไงจะได้ เห็นไหม
เห็น
พี่น้อง ว้ายเป่ง
จัดแก้วเลยเนี่ย
ไข่ลูกเจ๊กพี่น้องเอ้ย วันนี้ หากินในป่าม่วงเลยพี่น้อง อ่ะเอาไอ้นู่นมา สต๊อปกัน เห็นไหมเห็นขาวไหม
เห็น
นี่
มันต้องชิดหน้ากระจกเดี๋ยวมันมัวมัว
อืมมันแป้งไง
อืมมัน
อ่ะสต๊อป อู้หมัด หายเลย โอ้ หมานเท่ ใส่น้ำเพิ่มมาไหมล่ะ
ยัง
ว้าย สักครั้ง จะเทิน มันรักพี่น้อง ยกนี่ นักโอ้ยมันออกมาก นะ โอ้ยนอน ล้างกระเป๋าดิ เอาเจ้าฮะพี่น้อง โอ้ยหมาจริงๆเลยกัน พี่น้องเอ้ยจะพูด จะพูดเดี๋ยวจะว่าคุยพี่น้องเนาะมีแต่ไข่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ไปโตจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆต่ำๆไปเลยวันนี้พี่น้อง หากินต่ำๆแต่ว่าของสูง เฮ้ยพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอียง ทำไมจะได้บุญเอ้า แสดงว่าเงี้ยดูเมื่อวานนี้มัน หอบไข่ขึ้นบนเลย โอ้ดีนี่ วางไว้ก่อนพี่น้อง
อืม
เหนื่อยแล้วพี่น้องเลย เริ่มจะหอบแล้ว ต่อจ้ะพี่น้อง มาก็น้องชายพี่น้อง เทเลย ไปต่อจ้ะพี่น้องหมานหมาน นี่แต่ไข่ใหญ่พี่น้อง คิดอย่างนี้เลย ที่ต้นสะเดาต้นเดียวกับไข่เนี่ย
ที่ซอยมานะ
อืม ไข่ใส่ กำลังไข่กลม เห็นไหม
เห็น ชัดเจ้วเลยนี่อยู่ในหลุม
อืม มันจะเกี่ยวกับเดียดตาที่กันนะ ฟันซ้ายสวิงสสันดา จะเอาเจ้าที่เจ้าทาง ที่ ให้ลูกหลานได้ทำมาหากิน เด้อ โอ้ยหมานทุกครั้งเลยนะพวกเขาเอ้ย พี่น้องเอ้ยหมานทุกครั้งอ่ะ เดี๋ยวพาซอยไม่มี โอ้ย จังข้างนอก
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ถอยถอย โอ้ย นี่เล่าก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ นักก็นัก
เดี๋ยว
โอ้ย นี่หาลิหาลอยเลยพี่น้อง ตัดวันนี้ซอยวันนี้อย่าทำ
ไม่แค่
ไปไปไป
ไม่มัน
ไปที่ไปที่ เดี๋ยวออกไปข้างนอก ไฟมันใหญ่ไปข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้มุมนี้ก็ได้
ต่อจ้ะพี่น้อง
ไข่น้อยปุ้นไข่ใหญ่เลยนะ ฮะ
ไอ้ที่ค้างนี่
เออ
ว้า ยังไม่ใหญ่เนี่ย
ยังไม่ใหญ่เลย
เอาไว้ที่ค้างเอาไว้ นะ ใช่ไหม ไปดูดิ
ไข่ขี้ค้างยังเต็มเลย
ไข่นั่นไข่ขี้ค้าง
ไข่ขี้ค้างหินเขาทำหาย
ไข่ใหญ่นี่กินกินแต่ไข่
อยากกินไข่ขี้ค้างอีกหน่อย ลูกค้า
ต้มเทใส่เลย เอาละซอส ยังจะถ่าย
ถึงจะจะเก่ง ไข่ลงรู้ๆเลย
เสียงพอกันบุกเย็บโป๊ะ
อืม
มันค่าย ง่าย พอ
โอ้พี่น้องเอ้ย ลงรู้ๆเลย มีแต่ไข่ทั้งนั้นอู้พี่เอ้ยมันไม่ลง
แล้วมันก็เก็บขึ้นขึ้น เกี่ยวหรืออะไรเนี่ย
ปลาปลาดาเกลียวด้วย พี่น้องเอ้ยดูว่าอัน
ขาวกุเลย
ขาวกู้เลย มีแต่ไข่
พี่น้องเอ้ยขอให้ได้เด้อ เขาตะแกงเด้อ อย่าลงน้ำเด้อ ลงน้ำเก็บขึ้นไม่ได้ได้นาย เรายังมีความโชคดีพี่น้อง แต่เองได้
ว้ายพี่เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปึ๊ด
ไหนอยู่ก็ เอาขึ้นไปใหม่เด้อ
สำคัญมันลงน้ำนะพี่เอ้ย
ลงเดี๋ยวนี้ ลง
โอ้มีแต่ไข่ใหญ่เลยพี่น้องเลย
ถูกไหม
ถูก
วางวาง ว้าพี่น้อง จะพูดจะหาว่าคุย ความบริสุทธิ์อุดมสมบูรณ์ของป่ามะม่วงพี่น้อง
เสียงคนสอยหอมด้วยพี่น้องเลย
โอ้ย มาแต่ใกล้ เห็นไหม
เห็น พี่น้องเอ้ยมือกล้องจำเป็นมือกล้องหัดใหม่
ทำมะม่วงก็มีมดแดงไข่ใหญ่ได้เหมือนกันจ้ะพี่น้อง สูตรนี้ไม่มีใครเหมือน ได้สองต่อจ้ะพี่น้อง ได้ทั้งมดแดง ได้ทั้งมะม่วง มดแดงปีนี้ ถ้าขายตรงอ่ะโลละห้าร้อยจ้ะพี่น้อง ถ้าขายส่งตอนนี้ อยู่สี่ร้อยจ้ะ เทเลยจ้ะพี่น้อง ทำได้จ้ะ ทำ เลี้ยงมดแดงพร้อมกะ ทำมะม่วง นอกฤดู เอาสมัยเก่าก็สมัยใหม่มาเรียนรู้ด้วยกันพี่น้อง เขาก็อยู่ด้วยกันได้จ้ะ แล้วก็ อย่างมดแดงก็เป็นสมัยเก่า อย่างการดูแลรักษาที่ แมลงที่เป็น ศัตรูกะ ไอ ผลไม้ หรือว่ามะม่วงของเรา เราก็ เลือกใช้แต่ ที่ อย่างมดแดงนี่มันก็ช่วยช่วยเราได้นะ ในการ เพี้ย เพี้ยแป้ง ถ้าต้นไหนที่สังเกตดูในสวนนะจ๊ะพี่น้อง ที่สวนไหนเอ๊ะที่ต้นไหน เขามีมดแดงเพี้ยแป้งเขาก็จะจะไม่เห็นนะไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นแล้วส่วนใหญ่ เพราะว่าสังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่งจ้ะพี่น้อง ถ้ามดแดงที่เขาไข่ใหญ่อะจะไม่มีเพี้ยแป้งจับ เราก็เอามาอยู่ผสมผสานกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็ลดอัตราในการ อัตราในการ ไอ การลงทุนที่จะ ต้องซื้อ สารมากำจัดเพี้ยแป้งเตเราก็เอามดแดงมาช่วย ได้เหมือนกันจ้ะพี่น้อง เพราะว่าของยายพาก็คือ ถ้ามันไม่จำเป็นยายพาก็จะไม่ใช่ไงจ้ะ คือจะไม่ใช่ ก็ปล่อย ก็คือก็ไม่อยากใช่ก็อยากให้คนบริโภคได้ บริโภคแบบ อยากให้ได้ดีแหละแต่ แต่ก็ก็ไม่ได้ดีทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายพาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า